สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่ง มีนา หกห้า นะครับ โจทย์ สถานการณ์ต่อไปนี้ใช้ในการตอบคำถามข้อ สามสิบสองถึงสามสิบสาม ผู้นำชุมชนแห่งหนึ่งแจกหน้ากากสำหรับใช้ป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้แก่สมาชิกในชุมชน คนละ หนึ่ง ชุด ซึ่งประกอบด้วยหน้ากากผ้าจำนวน สาม ชิ้น โดยที่ทุกชิ้นมีลวดลายแตกต่างกัน หน้ากากอนามัยจำนวน ห้า ชิ้น โดยที่ทุกชิ้นเหมือนกัน หน้ากาก เอ็น เก้าห้า จำนวน สี่ ชิ้น โดยที่ทุกชิ้นเหมือนกัน พรฤดีอยู่ในชุมชนแห่งนี้และได้รับหน้ากาก หนึ่ง ชุด พรฤดีตั้งใจที่จะสวมหน้ากากทุกวันวันละ หนึ่ง ชิ้น ในช่วงวันที่ สองถึงสี่ เมษายน สองห้าหกห้า โดยจะไม่สวมหน้ากากชิ้นเดิมซ้ำ ถ้าพรฤดีจะสวมหน้ากาก เอ็น เก้าห้า ในวันที่ สาม เมษายน สองห้าหกห้า เพียงวันเดียวเท่านั้น แล้วพรฤดีจะมีวิธีการเลือกหน้ากากที่ได้รับแจก เพื่อมาสวมในช่วง สาม วันนี้ได้ทั้งหมดกี่วิธี ในที่เนี้ยมันเหมือนมันมีวันที่สอง วันที่สาม แล้วก็วันที่สี่ แต่วันที่สามอะครับ มันโดนบังคับไปแล้วว่าจะใช้ เอ็น เก้าห้า และ เอ็น เก้าห้า จะใช้ในวันนี้วันเดียวเท่านั้นด้วย แปลว่าวันที่สามเราไม่ต้องเลือกอะไรเลยนะครับ ใช้ เอ็น เก้าห้า แน่ๆ แล้วใช้ชิ้นไหนทุกชิ้นมันก็เหมือนกัน ดังนั้นไม่ได้ต้องเลือกอะไร เท่ากับวันที่ต้องเลือกจริงๆ เหลือแค่วันที่สองกับวันที่สี่ แล้ววันที่สองกับวันที่สี่ก็จะเลือกจากหน้ากากผ้ากับหน้ากากอนามัย แต่หน้ากากอนามัยทุกชิ้นเหมือนกันหมด หน้ากากผ้ามันแตกต่างกัน พี่แบงค์เลยบอกว่าถ้าหากว่าวันที่สองเราเลือกเป็นหน้ากากผ้า ถ้าวันที่สองเราเลือกเป็นผ้าแบ่งเป็นกรณีนะครับ ถ้าเลือกเป็นผ้าเราต้องมาเลือกก่อนว่าเราจะใช้ชิ้นไหน ก็เลือกได้สามชิ้นนะครับ ก็คือใช้ขีด ส่วนวันที่สี่คราวนี้ถ้าเราเลือกหน้ากากผ้าไปสามไปหนึ่งชิ้น หน้ากากผ้าเลยเหลือสองชิ้น แล้วหน้ากากอนามัยใช้ชิ้นไหนก็เหมือนกัน แปลว่ามันเหมือนมันเป็นอีกหนึ่งทางเลือก จะใช้อันไหนก็ได้ แปลว่าตัวนี้มีสามกรณีนะครับ ให้เราเลือกใช้ ก็เลยกลายเป็นเก้าวิธี แต่ถ้าหากว่าวันแรกเราไปใช้หน้ากากอนามัย หน้ากากอนามัยใช้ชิ้นไหนก็เหมือนกัน ก็แปลว่ามันเป็นหนึ่งทางเลือก แล้วหลังจากนั้น แปลว่าวันที่อีกวันหนึ่ง เราสามารถใช้หน้ากากผ้าสามชิ้นนี้ได้ แต่หน้ากากอนามัยยังใช้ได้อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าจริงๆแล้วมันเหลือสี่ชิ้นที่เหมือนกัน ถ้าสี่ชิ้นที่เหมือนกัน เราก็เรียกมันว่าหนึ่งทางเลือก เพราะฉะนั้นตัวนี้เลยมีทั้งหมด สี่ ทางเลือกให้วันที่ สี่ นะครับ ก็คือหน้ากากผ้า สาม ชิ้น หน้ากากอนามัยอันไหนก็ได้อีก หนึ่ง ชิ้น ตัวนี้หนึ่งคูณสี่ก็เลยกลายเป็น สี่ วิธี รวมกันทั้งหมดกลายเป็น สามสิบสาม วิธีนะครับ ข้อนี้ต้องแบ่งกรณีละเอียดนะครับ เนื่องจากว่าถ้าใครไปใช้เรื่องของว่าวันแรกเลือก สี่ ชิ้น แล้ววันถัดมาเลือก สาม ชิ้นอะไรแบบนี้จะได้คำตอบไม่ตรง เพราะว่ากรณีด้านหลังมันไม่เหมือนกันนะครับ มันไม่ใช่ สาม ตลอดเวลา อันนี้เลยไม่เลยต้องคิดแยกกรณีละเอียดนะครับ โอเค ข้อนี้ตอบข้อ สอง ครับ